สวัสดีครับ เรามาจัด meeting กันที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ นี่ไม่ใช่ทริป เรามาแค่พักผ่อน พี่พึ่งผู้สูงอายุในครอบครัวหยอกๆนะครับ ขอต้อนรับสมาชิกใหม่มิ้วและพี่อุคนนี้โคตรลุย น้องบูม ลูกชายเติ้มแต่แม่เชียร์น้องบอกไม่รู้จัก พี่เพชรเจอน้องๆไม่ได้เลย การเดินทางกลับมาอีกครั้งธรรมชาติฟื้นฟู เรามาพักกันที่ไร่อิสระเขาค้อ
ถ้ามันเหนียวอย่างเงี้ยไม่ต้องเอา
พี่อุตักมาเยอะชิมนิดเดียว พี่ยุงานนี้แม่ครัวเพียบ
หมูหมักในตำนาน
ฝีมืออย่างแท้จริง ย่างสิครับรออะไร พี่หนิงอึดถึกและทนทาน เช้านี้เราพร้อมแล้วครับ เราจะพาทุกคนไปชม พาราไกด์ดิ้งเขาค้อ
เคยเคย
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
โอเคพอแล้วก็เอาแขนสอดกลับมานี่เหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังไม่ต้อง
อืม
ตอนนี้ยังไม่ต้อง
แล้วข้างเนี้ยค่ะ
เหมือนกันทั้งสองอย่างแล้วก็เปลี่ยนมือเข้าไปในนี้ไม่เป็นไรอันนี้ไปนี้ก่อนยืดไปข้างหน้าก่อนนะ
ไปแล้วครับ
ดีดีกลับตัววิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่ง
สมาชิกใหม่ เคยทักทายกันใน เฟซบุ๊ก ไม่คิดว่าจะได้มาจอยกันไวขนาดนี้ พี่อุสมาชิกใหม่อีกหนึ่งคนเคยจะร่วมทริปกันไปมูลาอิ แต่ติดเรื่องโควิดซะก่อน แต่วันนี้เราก็ได้มาร่วมสนุกกันแล้วนะครับ นี่เราแค่มาพักผ่อนทริปจริงๆเจอกันกรกฎาคม เราจะไปเล่นพาราไกดิ้งกันที่กังหันลม และโรยตัวที่น้ำตกสามสิบคต จังหวัดเพชรบูรณ์เราเที่ยวเราสนุก เราเฮฮา เราเที่ยวเราเป็นครอบครัว นี่พวกเราเพิ่งเคยเจอกันแค่วันเดียว เหมือนอยู่ด้วยกันมานานเลย บอกแล้ว เราแค่มาพักผ่อน เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับ